เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมดีๆนะคะที่ทำเพื่อสังคมกันบ้างค่ะกับกิจกรรมนะคะในโครงการไออุ่นจากพี่น้องสู่น้องครั้งที่หนึ่งนะคะโดยมีกลุ่มคนรักสองล้อร่วมกับกลุ่มคนรักรถสองจังหวะหรือว่ากลุ่ม
ครับ
ทู ที นะคะได้ร่วมกันอีกหลากหลายหน่วยงานนะคะได้เข้ามอบสิ่งของเป็นอุปกรณ์การเรียนสิ่งของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งนะคะให้กับน้องๆนะคะในโรงเรียนบ้านไร่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นี่นะคะเป็นภาพนะคะที่ทางด้านของ ผู้ที่เดินทางเข้าไปช่วยเหลือสังคมนะคะเป็นกลุ่มคนรักสองล้อร่วมกับกลุ่มคนรักรถสองจังหวะหรือว่ากลุ่ม ทู ที นะคะได้ร่วมกันเดินทางนะคะนำโดยทางด้านของคุณพี่นครเซอร์วิสรางหวายและคุณกิตชัยสิริไทยนิรักษ์สงบนะคะได้ร่วมกันจัดโครงการไออุ่นจากพี่สู่น้องครั้งที่หนึ่งโดยได้เดินทางไปมอบไออุ่นสู่น้องณโรงเรียนบ้านไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะโดยมีพี่น้องคณะคาราวานที่ได้ร่วมเดินทางและร่วมบริจาคสิ่งของในครั้งนี้ประกอบไปด้วยกลุ่มของเพื่อนโซนการพี่น้องสองล้อจากกลุ่มหัวหินกลุ่มสุพรรณบุรีกลุ่มพระรามสองบางบอนกลุ่มรามอินทรากลุ่มทูทีลูกน้ำเค็มภาคตะวันออกทีมงานช่างวิสเทียนดัด ทีมงานบอยริมตลิ่ง บี เอ็น เอส อาร์ Club กบเยอรมันเต่าธีรพลเกตแก้วประทีปรามอินทราช้างเทียนทะเลและทีมงานตีบางใหญ่ตลอดจนพี่น้องที่ได้ร่วมกันสมทบทุนบริจาคสิ่งของผ่านมายังคณะคาราวานส่งตรงถึงมือน้องๆค่ะ
โดยขบวนรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่บรรทุกสิ่งของนะครับก็ได้มีการเดินทางออกจากตัวเมืองกาญจนบุรีมุ่งหน้าสู่อำเภอสังขละบุรีแต่เนื่องด้วยเส้นทางที่เต็มไปด้วยป่าและเขานะครับรวมถึงเส้นทางที่เดินทางไปเนี่ยคดเคี้ยวเป็นอย่างมากและก็สูงชันด้วยบวกกับที่ทางที่จะไปโรงเรียนบ้านไร่โว่นั้นนะครับเป็นเส้นทางที่ต้องขึ้นเขาและรถเล็กเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ทางคณะครูนะครับจึงได้มีการมอบหมายให้ครูโอจากโรงเรียนบ้านห้วยมาลัยนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นตัวแทนรับมอบสิ่งของไว้แทนหลังจากนั้นนะครับทางโรงเรียนบ้านไร่โว่จะได้มีการนำรถออฟโรดเนี่ยมาขนถ่ายอุปกรณ์สิ่งของต่างๆนำไปยังโรงเรียนภายหลังนะครับซึ่งสิ่งของที่ได้นำมามอบให้กับน้องๆในครั้งนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยอุปกรณ์การเรียนการศึกษาอุปกรณ์กีฬาข้าวสารอาหารแห้งขนมรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะถุงเท้าน้ำดื่มเทียนไขจำนวนสองคันรถนะครับซึ่งทางโรงเรียนบ้านไร่โว่นั้นนะครับต้องบอกกันเลยว่าไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถึงได้ซึ่งรวมยอดสิ่งของพร้อมด้วยเงินสดที่มอบให้กับน้องๆในครั้งนี้นะครับรวมแล้วมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทบรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยความสุขอิ่มบุญอิ่มใจของทางคณะคาราวานคนรักสองล้อทั่วทุกสารทิศนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันจนทำให้กิจกรรมดีๆสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในนามเจ้าภาพคณะทำงานนะครับก็ขอคณะขอให้คณะทุกท่านนะครับและก็ผู้ที่ร่วมบริจาคสิ่งของไปยังน้องๆจงประสบแต่ความสุขความเจริญและก็พบกันใหม่สำหรับกิจกรรมในครั้งหน้านะครับซึ่งก็จะมีการจัดในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับกับโครงการดีๆไออุ่นจากพี่สู่น้องปีสองนะครับจะเป็นที่ใดนั้นทางคณะผู้จัดงานนะครับจะมีการแจ้งกับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบกันต่อไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอออกไปถ่ายภาพหน่อย
งานนี้นะคะต้องบอกว่าสิ่งที่เราได้เห็นจริงๆเนี่ยก็คือน้ำจิตน้ำใจนะคะของผู้ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือน้องๆที่เขายากลำบากจริงๆจะเห็นได้ว่าการเดินทางเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเย็นแสนเข็ญนะคะเพราะว่าผ่านป่าเขาค่อนข้างที่จะโอ้โหเดินทางลำบากมากๆนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเนี่ยคือน้ำจิตน้ำใจอย่างที่บอกไปนะคะและแน่นอนความสุขเนี่ยก่อเกิดแน่นอนแล้วก็กลับมานะคะสู่ผู้ให้และก็มีความสุขไปยังผู้รับด้วยละค่ะ
ครับ ใช่แล้ว คดเคี้ยวด้วยแล้วก็สูงชันด้วย ใช่แล้วนะครับรวมถึงไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงด้วยนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยเรียนกันอย่างยากลำบากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมโครงการไออุ่นจากพี่สู่น้องปีสองในปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นที่ใดนั้นนะครับทางคณะทีมงานก็จะมีการแจ้งกับท่านผู้ชมรับทราบต่อไปก็สามารถนำสิ่งของมาร่วมบริจาคได้ครับ
ค่ะ ค่ะ